สวัสดีค่ะ <laughs> ช่องยายวัน ชาแนลเนาะวันนี้ยายวันจะมาทำน้ำพริกอ่องนะคะ น้ำพริกอ่องก็ก็มีเกลือเนาะมี มีกระเทียมเนาะมีพริกแห้งเนาะที่ยายวันใส่ลงไปนะ ก็ ใส่ชูรสก็ตำให้ละเอียดนะ แล้วก็มีหมูตำแค่กินสองคนตายายก็มีหมูแล้วก็มีมะเขือเทศนะ มีมะเขือเทศแล้วคราวนี้เราก็ใส่กะปินะมีกะปิกะปิใส่ไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะเดี๋ยวเครื่องเคียงของเราก็มี นี่มีแตงมีหน่อไม้แล้วก็มีต้นหอมนะ อันนี้คือแคบหมูแคบหมูแห้ง ที่ยายวันซื้อมามันเขาจะมีขายเป็นแคบหมูสำเร็จอะแคบหมูแห้งเนาะเดี๋ยวมาดูว่าแค่นี้เนาะเนี่ยแค่นี้ แค่นี้เนี่ยแค่นิดเดียวเนี่ยว่ามันจะทอดได้เยอะไหมเนาะ อันนี้ก็เป็นปลาคังเหลืองคังเหลืองทอดกรอบเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะเนาะว่า มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงเนาะอันนี้คือ ปลา คังเหลืองเนาะเรามาบ้างบ้างแล้วทอดกรอบเนาะอันนี้ก็จะเป็นแคบหมูเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะอันนี้ก็เป็นหมู หมูกับมะเขือเทศอันนั้นก็เป็นผัก เครื่องเคียงนะ ยายวันจะมาตำน้ำพริกอ่องเนาะวันนี้ ตำน้ำพริกอ่องเนาะสูตรคนเหนือแต้ๆเจ้า ลำแต้ๆเจ้าแล้วนี่เราก็จะตำ นี่นะคะ ปิ ใส่แค่ปลายช้อนแล้วก็น้ำพริก น้ำพริกที่เราตำแล้วเนาะแล้วก็เอากะปิลงไป ใส่กะปิตำเสร็จแล้วเราก็เอาเอาหมูเนี่ย หมูเนี่ยใส่ตำลงไปแล้วก็หั่นมะเขือเทศนะ หั่นมะเขือเทศใส่ลงไปเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวยายวันจะดูออกให้ดูเนาะว่ามันเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็ใส่กะปิแค่ปลายช้อนเนาะแล้วก็คือน้ำพริกนี่น้ำพริกที่เราตำเมื่อกี้เนาะเราไม่ต้องละตำละเอียดเท่าไหร่เนาะ เสร็จแล้วก็ใส่หมูบดลงตำแล้วก็เอามะเขือเทศลงเนาะ มะเขือเทศเนาะนี่ก็มีหมูเนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็รอรอทอดแคบหมูก่อน เราทอดแคบหมูทอดปลาเสร็จแล้วเดี๋ยว ถ้าเราซื้อมาขายก็ได้เยอะนะอันนี้ ทีแรกว่ามีโครงการว่าจะทำแคบหมูเนาะ ขายแคบหมูออนไลน์นะ แต่ก็ต้องต้องดูก่อนนะให้ให้เราผ่านตรงนี้ไปก่อน นี่เห็นไหมล่ะมันพองตัวขึ้นมา ก็พยายามให้มันพองตัวขึ้นเนาะ เราซื้อแคบหมูแห้งมาแล้วมันก็จะได้กินนาน แคบหมูที่เราเมื่อกี้ใส่ไปนิดเดียวเห็นไหมล่ะ มันก็จะได้เยอะ มันจะได้แคบหมูที่ที่ที่เยอะไง เราไม่ต้องอันนี้นะมาทอดกินเอง เต็มถ้วยเลยดูสิ อืม พยายามทอดให้มัน ให้มัน ทั่วๆเนาะ เพราะบางอันมันก็มันก็ไม่ทั่วไง อืม มันก็ไม่เราเห็นไหม สวยๆเนาะ แล้วเราก็มาเอาปลาลงทีนี้ เอาปลาคางเหลืองลงเนาะ โอ้ โห ปลาคางเหลืองเราจะทอดกรอบเนาะ มันจะไม่กัดนะอืมคือเราบั้งเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ใช้น้ำมันนั่นแหละน้ำมันของ การที่เราทอดแคบหมูเมื่อกี้นั่นแหละอืม อืม ปล่อยให้เหลือง มันไม่เละนะปลาเนี่ยไม่เละ ก็ปล่อยมัน นะ เรามาดูแคบหมูกัน นี่ เอฟ ซี ดู แคบหมูเนาะโอ้น่ากินมากเนี่ยนิดเดียวนะเมื่อกี้ได้ถ้วยใหญ่ๆเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ได้ถ้วยใหญ่ๆเลย แคบหมูกรอบนะฟังเสียง นี่ฟังเสียง อืม สุดยอด แคบหมูนะคะ ที่เราทอดนะเกือบได้ที่ละ ปลาคางเหลืองนะ ที่เราทอดนะมันก็จะได้ที่ถ้าเป็นที่เขาขายนะ เขาขายมันมันจะออกเป็นน้ำเป็นขุ่นอะไรอย่างนั้นก็หมายความว่า เขาไม่ได้ตำเองนะน้ำพริกอ่ะอืม น้ำพริกเขาไม่ได้ตำเอง เนาะอันนี้ถ้า ถ้าเราเราตำเองนี่เราสามารถเลือกได้เนาะ เราเราสามารถเลือกได้ว่า เราจะใส่พริกเท่าไหร่เนาะที่ที่เขาทำขายส่วนมากมัน ยายวันกินยายวันว่ากินยังไงมันมันก็เป็นน้ำพริกแกงเผ็ดนะ อืม เพราะพริกเขาปั่นเนาะแต่นี่ยายวันยังจะตำตำเอา อืมแล้วก็มะเขือเทศเนาะ แต่เห็นที่เขาเขาทำกันนะเขาจะใส่ ซอสมะเขือเทศนะเออที่เห็นแบบโอ้โห สีน่ากลัวจังเนาะ <laughs> น้ำมันเยิ้มอย่างนั้นเนาะมันมันน่ากลัวเนาะ <laughs> อย่างนั้นนะมันน่ากลัวเนาะนี่แล้วเดี๋ยวเราก็ล้างก้นครกเนาะ นี่ เทน้ำลงไปแล้วเราก็เคี่ยวเนาะ เคี่ยว เคี่ยวให้มะเขือเทศออกเคี่ยวให้พริกออก เสร็จแล้วเราก็ โรยหน้าได้ด้วย ต้นหอมผักชีเนาะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ อันนี้ยังไม่เดือดเด้อนะ เอฟ ซี เห็นไหม อะไรคืออะไร นี่เห็นไหม เอฟ ซี เห็นไหมเนี่ย น้ำน้ำที่มันจะแดงๆนี่นะ มันเป็นน้ำของมะเขือเทศกับน้ำของพริกนะ เราไม่ได้ใส่ซอสมะเขือเทศนะ ที่เขาขายจริงๆเนี่ยเขาจะใส่ซอสมะเขือเทศนะ อันนี้คือสุกแล้วนะ สุกแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดเตาเนาะ อ่า ปิดเตาปุ๊บ แล้วก็เอาผักลงไป เห็นไหม เอ้ยเนาะ ต้นหอมผักชีนะ ที่เราหั่นแล้วเรียบร้อย หน้าตา นะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกัน โอเค เสร็จแล้วค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นปลาทอดเนาะ ปลาคางเหลือง อันนี้ก็เป็นหน่อไม้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแคบหมูเนาะที่ยายวันทอดเนาะ นี่ก็เป็นผักเคียงก็จะมีแตงเนาะ ก็มีผัก นี่อันนี้คือตัวเก่งของเราคือ น้ำพริกอ่องนะคะ เนี่ยน้ำพริกอ่องเนาะ นี่ เห็นไหม เราไม่ได้ใส่ซอสมะเขือเทศนะ น้ำมะเขือเทศกับน้ำพริกมันจะออกนะคะ เอฟ ซี เนี่ยดูเนี่ยน้ำพริกอ่องเนาะ น้ำพริกอ่องของเหนือเนาะ ของคนเหนือแต้ๆเนาะ นี้ เนาะ นี่เห็นไหม น้ำพริกอ่องมาแล้วนะคะ